และแล้วก็ถึงเวลาที่เอาล้อที่แขวนอยู่บนผนังลงมาใส่สักทีนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าตั้งแต่ตอนก่อนจะซื้อรถเลยนะครับ ช่วงตอนที่ผมกำลังเรียนอยู่เป็นเด็กอะไอแนว Flat Style มันกำลังมา มันใหม่มากนะครับช่วงนั้น แต่ถ้าย้อนไปนี่ผมว่าน่าจะเป็นแบบ10 ปีอะตอนที่เราเป็นเด็กอะเราเห็นรถล้อแบะมันก็แบบเฮ้ยแม่งแปลกว่ะอยากมีรถแบบนี้บ้างถ้าโตขึ้นมีตังค์ซื้อรถก็อยากจะทำรถแบบนี้นะครับ ถ้าดูในคลิปเก่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปเปลี่ยนทรงอะคลิปนั้นอะผมก็เปลี่ยนจากล้อที่เป็นล้อตรงมาเป็นล้อแบะแบบที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่ผมใช้รถล้อแบะแบบนั้นอะปัญหาหลักในช่วงแรกที่เจอก็คือเรื่องเพราะว่ามันเตี้ยนะครับ ถ้ารถล้อแบะแล้วมันไม่เตี้ยมันก็จะไม่สวยใช่ไหมทีนี้ไอ้ด้วยความมันเตี้ยขี่ไปไหนมันก็ขูด แต่ว่าไอ้ปัญหาเนี้ยมันจะหมดไปเองนะครับ เพราะว่าพอคุณใช้รถที่มันเตี้ยไปเรื่อยๆมันก็ชินอะสำหรับผมนะที่มีปัญหาก็คือมีแค่ตรงแถวแถวทางเข้าหมู่บ้านแค่นั้นเลยครับ เพราะว่ารถผมอะมันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมมันก็ไม่ต้องแบบเอาไปขึ้นห้างเอาไปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะออกไปไหนอะผมก็รู้ทางเนี่ยผมจะไม่ค่อยแบบเอาไปในที่ที่ไม่รู้ทาง เพราะแบบถ้าเกิดแบบมันแย่จริงมันติดอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาระทั้งคนอื่นด้วย แล้วก็มันลำบากเราด้วยครับ ก็เลยเลือกจะขับมันไปในที่ที่แบบเราคุ้นทาง พอเราคุ้นชินกับปัญหาเรื่องรถเตี้ยแล้วเราสามารถใช้งานมันได้ละแล้วส่วนข้อนี้เป็นเหตุผลหลักที่ผมต้องเปลี่ยนล้อเลยนะครับ เพราะว่าพอเราขับรถล้อแบะแน่นอนมันเป็นเป้าสายตาอยู่แล้ว คนปกติเห็นไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบอ่ะอันเนี้ยมันไม่มีปัญหากับเราเท่าไหร่ แต่ว่าผมชอบนะเวลาที่มีคนแบบเห็นรถเราแล้วเขาชี้อ่ะไม่ว่าเขาจะวิจารณ์ในทางไหนผมแต่ทีเนี้ยไอ้ด้วยความที่ว่ามันตกเป็นเป้าสายตา มันไม่ได้เป็นเป้าสายตาเฉพาะคนธรรมดาไงทีนี้มันเป็นเป้าสายตาตำรวจด้วย แล้วพอมันไปเป็นเป้าสายตาตำรวจอ่ะแล้วทีนี้ทำไงอ่ะ คือมันเหมือนเราต้องจ่ายภาษีเพิ่มเพื่อจะเอามันไปวิ่งอะครับ มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่ผมโดนอะคือผมโดนหลายครั้งมากแบบขี่ไปจอดติดไฟแดงเนี้ยมาแล้วมาเทียบข้างแล้วบอกจอดแล้วก็ด้วยที่ว่ามันผิดอะนะไม่เถียงอะคือโดนจับผมไม่เคยเถียงอยู่แล้วเพราะผมมอบตลอดนะครับ ก็คือแบบจ่ายมันก็เป็นแบบหนึ่งเรื่องที่แบบ พอผมลองย้อนมาคิดดู ตอนที่ผมเป็นไอชุดล้อ เหมือนล้อเก่าพี่แบงค์ Street Metal อะ ไอมันเป็นล้ออะไรวะ ผมจำยี่ห้อไม่ได้อะมันจะเป็น5ก้านอะ เหมือนกันเดะยี่ห้อเดียวกันเดะเลย ตอนที่ผมใส่ล้อนั้นอะมันเป็นล้อตรงอะผมจำได้เลยว่าผมขับมันบ่อยมากเลยนะ ผมเอามันไปนู่นไปนี่ออกไปข้างนอกบ่อย แต่พอมาเปลี่ยนเป็นล้อแบะแล้วอะด้วยความที่โดนตำรวจเรียกบ่อยอะจะออกทีก็ต้อง รู้สึกไม่สบายใจถ้าแบบจอดรถอยู่แล้วมันระแวงแบบเฮ้ยตำรวจแม่งจะเข้ามาเมื่อไหร่วะอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยเอามันออกไปไหนนะครับตัดสินใจเดี๋ยวเปลี่ยนล้อดีกว่า เอากลับเป็นล้อตรง พอดีกับไอ้ด้วยล้อลายเนี่ยที่มันเป็นเหมือนดาวกระจายอ่ะมันเป็นล้อที่แบบผมชอบมาก ตอนแรกมันจะมีอีกอันนึงที่เป็นล้อเลนโซ่4ก้านลายบวกอ่ะผมจำชื่อลายไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดู ตอนแรกอะผมจะซื้อเลนโซ่ลายนั้น มันมีคนโพสต์ขายลายนี้พอดี ผมไม่อยากได้อันนี้มากกว่านะครับ ลายมันเหมือนดาวกระจาย มันดูคมกว่า ไอ้ลายบวกๆมันจะแบบดูเหลี่ยมๆกว่า ก็เลยแบบอ่ะงั้นกัดฟันเพิ่มอีกหน่อยเอาเซตนี้มาดีกว่า ล้อเซตนี้ผมซื้อไว้นานมากแล้ว เป็นปีแล้วมั้ง วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องเอามันลงมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้เปลี่ยนทีเดียวครบทั้ง4ล้อนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมเตรียมยางไว้1ชุดสำหรับไอ้วิ่งล้อแบะโดยเฉพาะเลยก็ว่าถ้ามันยางหมดสลับแล้วหมดอีกก็จะมียางอีกชุดหนึ่งไว้ ก็คือจริงๆตั้งใจกะใช้ยาวไอ้ทรงเนี้ย แต่แบบไม่ไหวจริงๆก็เลยเปลี่ยน ฉะนั้นมันก็จะมียางเหลืออยู่ชุดหนึ่งเป็น 195/50 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ยางเนี้ยไปใส่กับล้อคู่หนึ่งก่อน แล้วก็จะไปเปลี่ยนที่ล้อหลังก่อน จากนั้นถอดยางล้อหลังออก แล้วก็ไปใส่คู่หนึ่งแล้วค่อยไปเปลี่ยนใส่ล้อหน้านะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจะไม่ได้เปลี่ยนแค่ล้อนะครับ มีหลายอย่างที่เปลี่ยนเลย ก็จะมีโช้คเป็นพี่ที่ยุผมซื้อรถนี่แหละให้มา เดี๋ยวเล่าเรื่องรถผมอะซื้อมาก่อน มันเป็นคนยุให้ผมซื้อ แล้วก็สักพักหนึ่งผมก็ไปยุให้มันซื้อมั่ง ทีนี้มันไปซื้อเป็น Civic EK Coupe ครับ เขาก็ซื้อมา ทีนี้เขาซื้อแล้วเขาเติมรถเขาใหญ่เลย โอ้โห จากไอ้หลังคาไม่มีซันรูฟก็ไปใส่แบบชุดใหญ่อะไอ้เบาะที่ผมใส่อยู่อะไอ้ที่เป็นเลคโลอันนั้นอะเขาก็ให้มาครับ อันนั้นเป็นเบาะเก่ารถเขา เขาไม่ชอบ มันตัวอ้วนมั้ง มันนั่งไม่สบายมั้ง เขาก็เลยเปลี่ยนเบาะ เขาก็เลยเอาเบาะนั้นให้ผม แล้วก็มีโช้ค แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นโช้ค EK อะ มันจะใส่กับ EG ข้างหลังอะ มันใส่ด้วยกันไม่ได้ ผมก็เลยไปซื้อตัวปีกนกใหม่ เป็น EG สำหรับใส่โช้ค EK ซึ่งผมไปดูมา มันมีคนทำมาก่อนหน้านี้ก็คือของพี่ที่เขาชื่อโกดังซีวิกอ่ะ คนนั้นอ่ะ ผมไปเห็นคลิปเขาก็ลงทุนซื้อแค่ปีกนกหลังนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือปรับโท อันนี้ผมซื้อมาใส่ใหม่ เพราะเหมือนรอบก่อนๆเวลาไปตั้งศูนย์เงี้ย ร้านตั้งศูนย์เขาบอกว่ามันปรับโทไม่ได้ ไหนๆวันนี้จะเปลี่ยนช่วงล่างใหม่แล้วก็เลยอ่ะซื้อเดี๋ยวใส่ทีเดียวไปเลย นี้จะเป็นปีกนกนะครับสำหรับใส่โช้ค EK ที่ใส่รถ EG ก็สั่งมาใน Shopee แล้วก็อันนี้เป็นปรับมุมโทนะครับ อันนี้ก็สั่งมาใน Shopee เหมือนกัน ส่วนโช้คเดี๋ยวรื้อออกมาก่อน โช้คอยู่นั่นนะครับ ส่วนโช้คเป็นโช้คแก๊ปนะครับ เป็นแก๊ป HE Series นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดียังไงนะ แต่คิดว่า น่าจะดีกว่าโช้คเดิมผมที่ทำสตั๊ดนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนี้ใส่เข้าไป ไปครับ เดี๋ยวเริ่มจากเอาล้อไปใส่ยางก่อน นี่นะครับ เสร็จแล้วไปใส่ยางมาแล้ว ก็เตรียมของสำหรับใส่ล้อหลังซ้ายก่อนนะครับ โอเคไปครับ เริ่มกันเลย นี่นะครับ ถอดเสร็จแล้วข้างหนึ่ง ดูสภาพโชคอันเก่า คิดว่าทุกฝั่งมันน่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ คือน่าจะเละ ไอ้ยางรองตรงนี้ก็แตกแล้วก็รั่วละ เห็นมีคราบน้ำมัน ส่วนอันนี้เป็น ปีกนกอันเก่านะครับ ลูกยางยังดีอยู่นะ ยังไม่แตกนะครับ ตอนนี้เจอปัญหาคือ เนี่ยปรับโทอะ ผมว่าผมใส่ไม่ได้อะ มันอยู่ลึกครับ เนี่ยครับ มันอยู่ตรงเนี่ยวะ เนี่ย มันทำงานลำบากนะครับ ผมก็เลย ไม่ใส่ดีกว่า ไว้วันไหนเอารถไปขึ้นฮอยเราค่อยให้เขาใส่ให้ดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเอา โช๊คกับปีกนกอันใหม่ใส่ เจอปัญหาแล้วครับ ไอ้รูนี้ ความกว้างนี้มันเหมือนจะแคบเกินไปนะครับ วัดได้ 40 มิล มันใส่กับ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันกว้าง ประมาณ 45 ถึงเกือบ 46 อ่ะ 5 มิลเลยนะครับ เราก็ต้องมาหาวิธีถ่างตัวนี้ออก เสร็จแล้วนะครับ กว่าจะยัดเข้า คือแทบไม่มีตรงไหนที่มันพอดีเลยอะแบบมันเอียงมันเบี้ยวไปหมดเลยครับ แล้วตอนนี้ปรับแคมเบอร์ผม ขยับได้ด้านเดียวด้วย เดี๋ยว ให้ตอนที่ไปตั้งศูนย์ให้เขาปรับให้ ข้างล่างก็ กว่าจะเข้านะครับ ตั้งแต่เที่ยงยัน 3:30ได้แค่ข้างเดียวด้วย ก็เดี๋ยวเหลือใส่ล้อนี้ เรียบร้อยครับ อันนี้ไม่ได้ปรับสไลด์กระบอกนะ เดี๋ยวน่าจะไปทำวันหลังแล้วล่ะ กลายเป็นสูงโยงเลย fitment โบเลยทีนี้ นี่นะครับ จะเห็นว่า ช่องว่างระหว่างล้อกับซุ้มอ่ะมันห่างประมาณ ถ้าเอาแบบชนขอบยางก็จะประมาณ 3 เซนนะครับ แต่ผมก็ว่าจะเอาแค่ 2.5 เซนก่อน ก็คือเดี๋ยวปรับฝั่งนู้นให้มันลงมาเป็น 2.5 เซน แล้วถ้า fitment มันพอดีก็เดี๋ยวค่อยปรับฝั่งนี้ พอจะมาปรับที่โช้คนะครับ ปรากฏว่าพอมาดู ตรงนี้ นี่นะครับ ก็คือมันสุดแล้ว เนี่ย คือเราไม่สามารถสไลด์กระบอกขึ้นไปได้แล้ว เพื่อให้รถมันต่ำลงมา ผมก็เลยจะมาแก้ด้วยการคว่ำ ไอตัวปีกนกลงครับ คือตอนนี้ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่ามันโค้งขึ้น ในคลิปที่ผมดูจากในที่พี่โกดังซีวิกเขาติดอ่ะเขาก็ติด เป็นแบบแอ่นลงอ่ะ แต่ว่าที่ผมติดไอแอ่นขึ้นแบบนี้เพราะว่าเหมือนแบบ มันดูเข้าที่เข้าทางกว่า แล้วตอนแรกผมติดแบบแอ่นลงแล้วทีนี้ พวกน็อตพวกอะไรอ่ะมันใส่ไม่ค่อยเข้าอ่ะ คือมันใส่เข้ายากนะครับ แล้วแต่ถ้าดูจากในคลิปของพี่เขาคือแบบแม่งเสียบปุ๊บเสียบเข้าเสียบเข้าเสียบเข้าง่ายๆเลย มันเลยทำให้ผมใช้เวลาติดปีกนกเนี่ยนาน ก็เลยกะว่างั้นเดี๋ยวข้างนู้นอ่ะเดี๋ยวจะลองติดแบบ แอ่นลงดู แล้วก็พยายามจะใส่ให้มันได้ครับ แล้วดูว่าช่องว่างระหว่างซุ้มล้อกับยางเนี่ยมัน ลดลงไหม ก็คือมันก็ได้แค่เท่าที่มันจะได้ที่เราจะเห็นในข้างนู้นนะครับ เพราะว่าตัวสตัดมันปรับลงไม่ได้แล้วมันสุดแล้ว ก็เตี้ยแค่ไหนก็แค่นั้น ตอนนี้ผมทนความไม่พอดีของมันไม่ไหวแล้วนะครับ ก็คือ จะใส่จะถอดแต่ละทีนี่ยากมาก เดี๋ยวผมจะไปหาร้านให้เขาเอาออกให้ เนี่ย ความกว้างของตัวเนี้ย ที่เอาไว้ใส่กับโชคอะ อันเนี้ยมันกว้างไปหน่อย เดี๋ยวให้เขาเอาออกให้ ให้มันหลวมๆใส่ง่ายๆ และนี่ก็เป็นหลังจากที่ไปทำมาแล้วนะครับ ก็คือ เราสไลด์เอา ความหนาของ บูชตัวนี้ออกข้างละ2มิลนะครับ เพื่อที่จะให้มันใส่โชคง่ายๆ ก็ น่าจะใส่ได้แล้วละ ไม่น่าติดอะไรละ ก่อนที่จะไปใส่ ปีกนกคืนนะครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยก็คือ เหตุผลที่ตอนแรกผมไม่เอาปีกนกไปทำเลยตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เพราะว่า คือปกติอะงานเล็กๆแบบเนี้ยเราจะหาโรงกลึงที่เขารับงานอะยากนะครับ คือก่อนที่ผมจะไปอะผมก็โทรไปถามประมาณ 3-4 ที่นะครับ ก็คือเขาไม่รับหมดเลย แต่ไอ้ที่ที่ผมไปเนี่ยคือผมก็ขี่ไปเลยเขาว่าผมโทรไปแล้วเขาไม่รับ อธิบายให้เขาฟังรอบแรกเขาก็ยังจะไม่ทำนะครับ เหมือนเขามองว่ามันเป็นงาน เล็กยิบย่อยเสียเวลาเขาอะคือผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่คือ โรงกลึงส่วนใหญ่อะเขาจะงานเยอะงานล้นมือทุกที่อะจนสุดท้ายก็พูดอธิบายแบบว่าพี่แค่เอาขึ้นเครื่อง milling ให้ผมผมไม่ต้องเอาบูทออกเลย ก็คือจับปีกนกผมได้เลยแล้วก็ milling ออกข้างละ2มิลมันแค่แป๊บเดียวเองแล้วเราก็แบบอ้อนวอนนะเหมือนขอร้องให้เขาทำนะครับ สุดท้ายเขาก็ยอมทำก็สรุปแล้วจบมาที่ราคา300บาทนะครับ เป็นราคาที่ผม happy นะผมถือว่าไม่แพงเลย300อ่ะแต่ผมคุยกับช่างที่ทำไปแล้วแหละแบบพี่ถ้าเป็นงานแบบเล็กๆน้อยๆเงี้ยเดี๋ยวผมมาหาพี่เองนะเขาบอกมาเลยมาช่วงแบบช่วงเย็นๆตอนใกล้เขาเลิกงานนะช่วงนั้นเขาจะสะดวกทำงานแบบนี้มากกว่าโอเคครับก็เดี๋ยวเอาไปใส่กัน แล้วอันนี้ก็ติดตั้ง ปีกนกแล้วก็โช้คกันใหม่เสร็จแล้วนะครับ ก็คือด้านนี้ก็เป็นกลับหัวเอา ไอ้ด้านรูแอนลงเรียบร้อยเพื่อที่ว่าจะได้ลดแกประหว่างซุ้มล้อกับขอบยางนะครับท่าที่ออกมาน่าจะเป็นเตี้ยสุดเท่าที่โช้คต้นนี้ทำได้นะครับ camber เดี๋ยวผมจะตั้งให้เป็นลบนิดๆไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าถ้าสมมุติมันเตี้ยเกินไปพอดีขอบยาง ผมไม่ชัวร์ว่ายางมันจะมาถูกกับซุ้มล้อหรือเปล่าก็เลยเอาลบนิดๆไว้ดีกว่า ตอนนี้ก็ตั้งไว้แล้วครับได้ประมาณ-2นะครับ โดยวัดจากที่จานเบรกเอา แล้วเดี๋ยวข้างนู้นก็ทำเหมือนกัน เรียบร้อยครับใส่เสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวเหลือใส่ล้อแล้วก็เอารถลงถ้าไม่ติดอะไรก็ถือว่าโอเคละล้อหลังก็จะได้จบสักทีหนึ่ง แล้วก็มาลุ้นกันครับว่า ลงมาแล้ว ตรงนี้จะเหลือช่องว่างเท่าไหร่ ก็เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับก็คือสุดแล้วมันได้แค่นี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นแบบ เดี๋ยวเราใส่ล้อข้างนู้นให้เสร็จก่อนดีกว่า แล้วขย่มขย่มให้โชคมันเข้าที่ เราดูว่าจะได้เท่าไหร่ ลืมปอกกันสั่นก็ว่าทำไมมันโล่งๆ ข้างนี้มันเหมือนจะเตี้ยกว่านะผมว่ามัน แบบ แทบจะแบบพอดี พอดีกับขอบล้อเลยอะไปดูข้างนู้น เอ้ยเท่ากันนี่หว่า โอเคครับ ก็พอดีเลย แต่ว่า fitment ยังโบกเยอะนะครับ คิดว่าถ้าอัพเป็น 205 น่าจะ เต็มสวยกว่านี้ ฝั่งนี้ก็โบพอกัน โอเคก็เหลือ ล้อหน้านะครับ เดี๋ยว ล้อหน้าเอาไว้วันหลังก่อน วันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะเอาล้ออีกคู่หนึ่งไปใส่ยางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนที่ล้อหน้า ก็จะได้เสร็จสักทีหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนล้อหน้านะครับ จากล้อนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นล้อโน้น ไปใส่ยางมาเรียบร้อยนะครับ ถอดจากล้อหลัง ยางล้อหลังเดิม เดี๋ยวก่อนที่เราจะเปลี่ยนก็ผมหวังว่ามันจะใส่เข้าไปได้ง่ายๆนะครับ ไม่ให้มันแบบยากเหมือนล้อหลังอะ โอ้โห กว่าจะใส่ได้ จริงๆถ้ามันแบบใส่ได้เลยง่ายๆ ถอดน็อตใส่น็อต น่าจะใช้เวลาไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ 2ล้อ โอเค ไปครับ อันนี้คือปรับเตี้ยสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองใส่ดู ขอให้แบบใส่ได้ไม่ต้องปรับอะไรอะ ขี้เกียจแกะ เสร็จแล้วนะครับที่เปลี่ยนล้อไปก็คือ จะเห็นได้ว่า fitment มันก็จะหลวมหน่อยๆนะครับ ถ้ามุมนี้น่าจะชัด ห่างไปเยอะเลยอะจากของเดิมอะ มุมข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับ step ต่อไปก็คือเดี๋ยวต้องเอารถไปตั้งศูนย์นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนล้อไปด้วยขนาดล้อที่มันไม่เท่าของเดิมนะครับ ศูนย์มันอาจจะเพี้ยนได้ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยเอารถไปตั้งศูนย์ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนพวกชุดลูกหมากช่วงล่างนะครับ และไอ้หลังจากที่เราไปเปลี่ยนพวกชุดลูกหมากแล้วอ่ะมันต้องไปตั้งศูนย์ใหม่ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียตังค์ตั้งศูนย์2รอบนะครับ เนี่ยสภาพเนี้ยน่าจะขับได้ ก็ขับไปทำลูกหมากให้เสร็จก่อน แล้วก็ตั้งศูนย์ทีเดียวเลย คิดว่าค่าเปลี่ยนพวกลูกหมากทั้งหมดอ่ะ เอาเฉพาะตัวที่ต้องเปลี่ยนนะครับ
สภาพตัวไหนที่มันยังดีอยู่แบบใหม่ๆใช้ได้อะอย่างเช่นบูชปีกนกหลังเนี่ยปีกนกผมเพิ่งซื้อมาใหม่ใช่ป่ะ คิดว่าลูกหมากปีกนกหลังคงจะไม่ต้องเปลี่ยนส่วนจุดอื่นก็ให้ช่างเขาเช็คตามสภาพเลยแล้วก็ให้เขาเปลี่ยนไปเลย ค่าเปลี่ยนผมคิดว่าน่าจะ10,000บวกลบนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยกะว่าของที่ถอดอ่ะก็เดี๋ยวเอาไปขายก็จะมีโช้คเดิมนะครับที่น่าจะพอขายได้สัก 1,000-2,000 ก็ยังดีนะครับคือสภาพมันต้องเอาไปอัดน้ำมันใหม่แล้วล่ะ ซีลน่าจะรั่วหมดแล้วล่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือปีกนกหลังอันเก่านะครับ เป็นอลูมิเนียม มันน่าจะขายได้อะ ผมว่าน่าจะหลักร้อยอะก็อย่างน้อยก็เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็เอาไปขายดีกว่าเอาตังค์ไปทำช่วงล่างอันใหม่นะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ